สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องหนึ่งครับ จากแหล่งข้อมูลที่เอ่อชื่อเรื่องก็น่าสนใจนะ คนที่ดูมีความสุข อาจกำลังพังเงียบ
สวัสดีค่ะ ฟังดูเป็นหัวข้อที่ อืม ตรงกับชีวิตหลายคนเลยนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ มันเหมือนกับว่าเบื้องหลังรอยยิ้มที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย บางทีมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิด
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ไปที่แรงกดดันในยุคนี้ด้วยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี้ตัวดีเลย ที่แบบเหมือนเราต้องโชว์แต่ด้านบวก ต้องดู happy ตลอดเวลา
อืม ใช่ใช่ เหมือนกลายเป็นกฎไปแล้วไกลๆนะคะ
คำถามคือไอ้รอยยิ้มที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกนอก หรือเป็นหน้ากากที่แบบเออเนียนมากๆหรือเปล่า
นั่นสิคะ
ลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องเปลือกนอกแห่งความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อเราเห็นกันบ่อยจริง
ครับ แหล่งข้อมูลเขาสังเกตว่าเรามักจะแชร์แต่เรื่องดีๆ ใช่ไหมครับ จนเหมือนกับว่าเราถูกฝึกมาเลยนะ ให้ต้องดูมีความสุขตลอด
ๆ อืม
คือถ้าไม่ยิ้มไม่แชร์เรื่องดีๆ นี่ อาจจะดูแปลกไปเลย
ดูเป็นคนมีปัญหา ดูล้มเหลวไปเลยก็ได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งสาเหตุเบื้องหลังเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ว่าหลักๆเลยคือ ความกลัวค่ะ
ความกลัว
ใช่ค่ะ กลัวไม่ใช่แค่กลัวดูไม่ดีนะ แต่ลึกลงไปคือกลัวคนอื่นมองว่าเราอ่อนแอ
อ๋อ
กลัวว่าถ้าเรารู้สึกแย่ เราจะกลายเป็นภาระให้คนอื่นหรือเปล่า
ครับครับ เข้าใจได้เลย
หรือกระทั่งกลัวว่าถ้าพูดออกไปจริงๆอะว่าฉันไม่โอเคเลยจะไม่มีใคร ไม่มีใครอยากฟังจริง
โห
ๆ แหล่งข้อมูลใช้คำว่าเรากลัวที่จะพูดว่าไม่โอเคเลยนะคะ
อืม
ซึ่งน่ากลัวมาก
ฟังดูหนักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วความกลัวนี่แหละค่ะที่มันสร้างเกราะที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งคือความเงียบ
ความเงียบ
การเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน ไม่พูด ไม่แสดงออกจนคนนอกมองไม่เห็นเลย แหล่งข้อมูลสรุปได้คมมากว่า คนที่พังที่สุดมักจะเงียบ
พอพูดถึงความเงียบนี่ มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ หรือบางทีคนที่ดูเข้มแข็งมากๆเลย
อืม
คนที่คอยปลอบคนอื่นตลอด ใช่ครับ คนที่แบบให้กำลังใจคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา บางทีเขาอาจจะแบกอะไรไว้เยอะที่สุดก็ได้
แหล่งข้อมูลก็พูดถึงประเด็นนี้ค่ะ น่าสนใจมาก เขาบอกว่าคนที่เจ็บที่สุดมักจะยังคอยปลอบคนอื่น
เพราะอะไรครับ
เพราะเขารู้ไงคะว่าความเจ็บปวดจริงๆมันเป็นยังไง มันหน้าตาแบบไหน
โห มันย้อนแย้งแต่แต่ก็จริงนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนภาพที่เราเห็นบ่อยๆ คนที่หัวเราะเสียงดังกับเพื่อน แต่พอกลับบ้าน
อาจจะร้องไห้คนเดียว
อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงถึงรู้สึกว่าต้องซ่อนความเปราะบางขนาดนั้นล่ะครับ
อืม ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามันเกี่ยวกับค่านิยมสังคมด้วยส่วนหนึ่ง
ค่านิยมแบบไหนครับ
คือสังคมมักจะชื่นชมความเข้มแข็งใช่ไหมคะ สอนให้เราแบบสู้ๆ เข้มแข็งไว้นะ
ครับครับได้ยินบ่อย
แต่ในทางกลับกันสังคมกลับมีพื้นที่ให้เรายอมรับว่า เออ วันนี้ฉันอ่อนแอ ฉันเจ็บปวด น้อยมาก
จริงด้วยครับ เหมือนเราไม่ค่อยถูกสอนให้ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองเท่าไหร่
ก็มีทั้งสุข ทุกข์อ่อนแอปนๆกันไป
แล้วในฐานะคนรอบข้างล่ะครับ พอจะทำอะไรได้บ้างไหม คือบางทีเราก็ดูไม่ออกจริง ๆ นะ ว่าใครกำลังเอ่อใส่หน้ากากอยู่
แหล่งข้อมูลเขามีข้อแนะนำง่าย ๆนะคะ แต่แต่ดีมากเลยคือ
คืออะไรครับ
ลองถามคนที่ดูโอเคตลอดเวลา ด้วยคำถามง่าย ๆ ค่ะ เช่น วันนี้เหนื่อยไหม
อืม แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคำถามคือ การตั้งใจฟังจริงๆ
ตั้งใจฟัง
ใช่ค่ะ แม้ว่าคำตอบที่ได้ยินอาจจะเป็นแค่ไม่เป็นไรหรือสบายดีเหมือนเดิมก็ตาม
แต่การถามด้วยความใส่ใจและพร้อมจะฟัง มันอาจจะสร้างความแตกต่างได้
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการเปิดประตูเล็ก ๆ เอาไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งเขาพร้อมจะพูด
ครับผม แล้วการดูแลที่แท้จริงอะครับ มันคืออะไรกันแน่
สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญต่อเลยค่ะ การดูแลที่แท้จริงเนี่ยแหล่งข้อมูลสรุปแก่นไว้ดีมากเลย
ครับ
ว่ามันอาจจะไม่ใช่การเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาแบบยิ่งใหญ่เสมอไป
อืม ไม่ใช่การแก้ปัญหา
อาจจะไม่ใช่ค่ะ แต่อาจจะเป็นแค่การยอมอยู่กับใครบางคนแม้ในวันที่เขายังไม่พร้อมจะบอกความจริง
การยอมอยู่ แม้เขายังไม่พูด
ใช่ค่ะ คือการแสดงให้เขารู้ว่า เราอยู่ตรงนี้นะ เราพร้อมฟังนะ เรายอมรับนะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไง
เข้าใจแล้วครับ
โดยที่เราไม่ตัดสินเขา แม้ว่าเขาจะยังใส่หน้ากากอยู่ก็ตาม การที่เราอยู่ตรงนั้นอย่างเข้าใจจริง ๆ มันอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ
สรุปแล้วสิ่งสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ ต้องตระหนักว่าสิ่งที่เราเห็นภายนอก มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดจริง
ค่ะ รอยยิ้มไม่ได้แปลว่ามีความสุขเสมอไป
ๆ และการซ่อนความทุกข์ไว้ กลายเป็นเรื่องที่เอ่อพบเจอได้ทั่วไปเลยในสังคมเรา
น่าเศร้าแต่ก็เป็นความจริงนะคะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายคำถามไว้นิดนึง ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราเราเริ่มหันมาสังเกตสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ในคนรอบข้างเรามากขึ้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กัน สร้างความผูกพันกัน ให้มันลึกซึ้งขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
แล้วไอ้คำว่าอยู่ตรงนั้นเพื่อใครสักคนจริง ๆ เนี่ย ในชีวิตประจำวันของเรา มันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติกันแน่
ค่ะ
สำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ กันต่อในครั้งหน้า ซึ่งเขาเกริ่นไว้แล้วว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อี พี ห้า โลกไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นตัวของตัวเองครับ
ค่ะ รอติดตามเลยค่ะ